ครับ Buffalo Lost ฮะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่าฮะ ผมตั้งเล่นอีกทีมหนึ่งฮะ ชื่อ Bath เอฟ ซี นะครับ ทีมนอกลีกฮะ ซีรีส์นี้ฮะ ผมมาทำแบบ edit ตัว เอ่อ ไม่ใช่ <laughs> edit ตัวฮะ ตั้งแต่อายุ สิบหก เลยฮะ แต่ ห้า ดาวทั้งหมดนะฮะ potential ability นะฮะ ความสามารถซ่อนเร้นนะฮะ เต็ม ห้า ดาวฮะ วิธีการกด edit ก็ไม่ยากครับเนี่ย กดมุมขวาล่างฮะ แล้วก็เพิ่มลดดาวฮะ ผมจะทำอายุ สิบหก หมดเลยนะฮะเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้มา สิบเจ็ด แล้วผมเล่นเกือบจบฤดูกาลแล้ว แต่ทุกคนนะฮะ ห้า ดาวหมดฮะ แล้วผมจะไม่ไปยุ่งพลังไอ้ปัจจุบันมันนะ ให้มันพัฒนาการเองครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะม สี่ ม ห้า เองฮะ แล้วดูหน้าตาครับ สิบหก สิบเจ็ด ดูดิ หนวดแม่งเยิ้มหมดแล้ว <laughs> อีกอันนึงครับผมคุมทีมชาติไทยไปด้วยฮะ เป้าหมายคือไปบอลโลกฮะ ไปบอลโลกมันน่าจะไปแน่นอนแหละ แต่ว่าอืมผมอยากให้มันเข้ารอบลึกเอ่อบอลโลกอะฮะ วิธีการนะเนี่ยผมก็ edit ตัวฮะ ให้พลังณปัจจุบันแล้วก็พลังซ่อนเร้นเต็มห้าหมดเลยฮะ ดูดิ พลังแม่งโคตรโหดฮะ มาดูกันว่าเนี่ยธีราทรแม่งไปอยู่เบียริว ที่ตองโดฮะ เมืองทองอยู่ที่เดิมฮะวิรเทพพรหมพันธ์ฮะ ยูเบ้เยดเคเป็นไงกฤษดากาแมนฮะ บาเยิร์นฮะ โอ้โห ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ฮะ อาซีเลนฮะ ชนรงค์พรหมศรีแก้วโมนาโคฮะ ชนาทิพย์ยังอยู่ บีจีปทุมที่เดิมมา โอ้โห ดูดิ เอกนิษฐ์ปัญญาฮะ อยู่ฟูลแลมฮะ แต่ละตัวฮะ ระดับโลกกันหมดแล้วฮะ มาฮะ เดี๋ยวมาเล่นนัดที่เหลือกันนะ ตอนนี้ก็แข่งไป สี่สิบสามฮะ เหลืออีก สาม แมตช์นะฮะ อีก สาม แมตช์ แต่ว่าเราต้อง เพย์ออฟ ด้วยฮะ เพื่อขึ้นไปลีกอีกลีกหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะ ผมเล่นไม่มี resave นะครับ เอ่อ ใช้ edit แค่อายุ สิบหก แล้วก็ ห้า ดาวเท่านั้นนะ ไป มาดูดูเดี๋ยว โอ้โห มันคือความขีดความสามารถมันเกินอ่ะ มันก็อยากไปเล่นลีกสูงสุดนะฮะ อันนี้มันนอกลีกอยู่ ค่าเหนื่อยแม่ง เจ็ดสิบ ปอนด์ หกสิบ ปอนด์เอง คูณเอาก็ไม่เดือนละหมื่นสองหมื่นแค่นั้นเองฮะ แบบเตะวันอาทิตย์อะไรเงี้ย <laughs> แมนยูฮะ นัดหน้าเจอนิวคาสเซิลฮะ ตีสาม ไม่ได้ดูหรอก ผมจะไม่ค่อยพากแล้วฮะ ให้ ให้ดูกันนะฮะ สีดำนะฮะ บาร์เอฟซีฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะขึ้นชั้นได้หรือเปล่านะ เอาละฮะ หนึ่งศูนย์ฮะ สมิธฮะ ยังบุกต่อเนื่องนะ อุ้ยออก คือเก่งแน่ครับ แต่ว่ารอเวลาเก่งแค่นั้นเอง จะกี่ปีอะจะถึงจะขึ้นไปได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฮะ มาลุ้นกันนะ มาลองไปพร้อมๆกันดูฮะ ว่ากี่ฤดูกาล มันจะสามารถขึ้นไปแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษนะฮะ ผมว่ามี หกเจ็ด ฤดูกาลมีแน่ๆ หกเจ็ด ฤดูกาลตอนนี้มันก็ สิบเจ็ด ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แหละ ที่สำคัญคือเราต้องหาคนมา train ด้วยนะ ซื้อพวกนักเตะแก่ๆครับมา train นิสัยให้มันแบบดีๆอ่ะ คนมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ครับในเนี่ยมันไม่เข้าขากันอ่ะ เราต้องทำให้มันมีปัญหาน้อยที่สุดครับในสโมสรเรานะฮะ นำหนึ่งศูนย์ฮะจะหมดเวลาแล้วฮะ โอ้โหบุกอยู่ฝั่งเดียวเลยโดนสวน ฟรอสเตอร์ ทดเจ็บสี่นาทีมักคาย อันนี้ปล่อยเล่นเลยครับ ผม เออผมไม่เปลี่ยนตัวนะ เพราะว่า Editor เนี่ยมันมี ให้หายเจ็บให้หายเหนื่อยเลยนะฮะ คือแม่งโกงอยู่แต่ว่าเราก็เล่นเอาสนุกสนุกกันเนาะ อีกซีรีส์หนึ่งก็แมนยูกันนั้นก็เล่นแบบปกติเลยนะครับ ก็ยากหน่อย แต่มาเล่นซีรีส์นี้ไปด้วยแล้วกัน คลายเครียดฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโห ประตูตัวนี้เก่งไง ถ้าเกิดใหม่ครับมันจะหน้าแบบเนี้ย นี่ นี่ฮะ ถ้ามันมันพลังมันเกินมันจะแบบ มันบอกว่าไอเนี้ยชื่อไลน์เนี่ย ต้องการ เล่นฟุตบอลอาชีพแล้ว เนี่ย มันร้องแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหม ทุกคนเลยฮะ มีวิธีการลงภาษาไทยอยู่นะ แต่ว่าผมจะไม่เล่นภาษาไทยนะครับ มัน ต้องลงอะไรแบบ install ในคอมมาให้หลายอย่างฮะ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวฮะ มาซื้อไอ้ตัวนี้ฮะ ไม่ขายฮะ ขายก็บ้าแล้วฮะ จะปั้นฮะ ใครสนใจเกมนี้เข้าไปเอ่อกลุ่ม Facebook อะฮะ FM Mobile ไทยฮะ ลอง search ดูฮะ เอาละฮะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นมันจะเป็น stamina มันเนี่ย เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ความฟิตมันเนี่ย แต่ว่าผมสามารถกดนี้เลยปุ๊บเข้ามา team action Boost Morale ก็คือ แบบบางคนมันหัวตกอ่ะ หัวแดงเราก็ไป boost ให้มันเขียว แล้วก็ฮิวทีมก็จะกลับมาฟิตเต็มที่นะ เห็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ไป มาดูกันว่าจะขึ้นชั้นได้หรือเปล่าฮะ ผมพยายามจะลงคลิปทุกวันนะครับสำหรับซีรีส์นี้เพราะว่า แต่ว่ามันใช้เวลาเล่นนานเลยดิ คือวันหนึ่งฤดูกาลหนึ่งอะแล้วผมไม่มี holiday ไม่ resave ฮะ แบบ ไปกันสดๆเลย มันลุ้นพร้อมกัน มันมันก็ไม่ได้ง่ายนะ ที่จะเอาแชมป์แล้วก็ เลื่อนชั้นตลอด เพย์ออฟนัดหนึ่งแพ้ก็หลับแล้วฮะ อืม หลังสามว่ะ เหนียวจัดยิงไงวะเนี่ย ทดเจ็บสองนาทีฮะ จบครึ่งแรกฮะ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้หัวแดงกันหมดเลย แต่ยังไงนักเตะเดิมตัวเนี้ยก็ต้องอยู่กับผมไป <laughs> จนกว่าจะได้แชมป์พรีเมียร์อะ อ่ะอย่าลืมมาลุ้นไทยแลนด์ด้วยครับที่ผมคุมนะ ตอนนี้ก็คัดบอลโลกอยู่ฮะ ยังไม่เข้ารอบฮะเหลืออีกสองแมตช์ นาทีที่หกสิบหกฮะยังเสมออยู่ฮะ ไม่ยิงกันนะทีมสูสีนะเขาที่เท่าไหร่วะไม่ได้ดูเลยฮะ ชื่อสนามยังเปลี่ยนนะสังเกตดูมุมซ้ายอะซ้ายล่างอะ Buffalo Stadium Buffalo Stadium ฮะปรับได้นะฮะ สามารถปรับ stadium ปรับอะไรได้ทั้งหมดเลยฮะ ค่าเหนื่อยสัญญาพลัง ชื่อเปลี่ยนได้หมดไม่มีข้อยกเว้นอ้าวฟรีคิกเข้าฮะควอเตอร์ หนึ่งศูนย์ฮะนำ ผมหายอร์กซิตี้ไม่เจอเนี่ยแต่ก็มันอยู่ลีกนอกลีกเหมือนกันนะ อยู่เซาท์อยู่อยู่นอร์ทก็ไม่รู้จำไม่ได้เอาละฮะจบเกมฮะ ผมชอบเล่นยอร์กซิตี้มากนะเล่นมาตั้งแต่แบบเด็กอะ ซี เอ็ม สาม อะแล้วก็เล่นแบบ Editor อะไรมาเลยปั้นแบบ ซี เอ็ม สาม ก็โอ้โหน่าจะรู้ นานนะครับยี่สิบ ยี่สิบเกือบโอ้โห สิบห้าปีป่ะ จำไม่ได้ละโอ้เกิน ยันยี่สิบปีฮะ ซี เอ็ม สาม ซี เอ็ม สาม เนี่ยมันจะเหมือนเนี่ยภาคที่เราเล่นอยู่เนี่ยแต่ไม่ละเอียดเท่านี้ เอาละนัดสุดท้ายฮะของ ในลีกนะฮะแต่เราแล้วเราก็ต้องไปเพย์ออฟกันอีกฮะ ไปฮะ แผนนี้เสียประตูยากดิ ผมชอบอยู่ แต่มันก็เป็นแผนที่แบบเน้นเล่นทีมเวิร์กฮะทีมมันจะเหมาะสำหรับทีมใหญ่แมนซีเนี่ยใช้แผนนี้ ส่วนกลับฮะมักข่าย Wonderkid ด้วยฮะเบอร์สามสิบสองฮะ นำละหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าจบฤดูกาลจะ ได้ที่เท่าไหร่นะฮะดูไปเรื่อยๆฮะ ความมันมันอยู่ตอนใกล้จบอะ แต่จริงๆผมอยากให้มันอยู่ ดิวิชั่นหนึ่งอยู่ประมาณสองปีอะพลังมันจะได้ขึ้นแบบ พอดีขึ้นไปพรีเมียร์มันจะได้สู้เขาได้ฮะ ถ้ามันขึ้นตลอดมันก็ขึ้นประมาณยี่สิบเอ็ดใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดมันได้อยู่พรีเมียร์มันยี่สิบเอ็ดทุกตัวมันก็โอ้โห ตึงฮะ มันต้องมีตัวเก่าไว้ในทีมบ้างอะไรเงี้ย โตมาด้วยกันฮะนี่อาจจะแบบเป็นเหมือนบอลนักเรียนเจ็ดสีอะไรเงี้ย <laughs> สิบหกสิบเจ็ดนะมสี่มห้าเท่านั้นเองฮะ นำอยู่หนึ่งศูนย์นะนาทีแปดสิบฮะ ไม่ค่อยยิงฮะแผนนี้แล้วก็ไม่ค่อยเสียประตูใช้ได้ โอ้โหไม่เข้าฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป อธิบายความหมายแต่ละแบบตำแหน่งแต่ละโลฮะว่ามันคืออะไร Advanced Forward Advanced Playmaking Deep Lying เอ่อ Midfield อะไรพวกเนี้ย จะได้เอาไปปรับเล่นถูกฮะอ่ะฮะจบแล้วฮะนัดสุดท้ายฮะเดี๋ยวรอ Play Off กันนะ กองหน้าผมไม่ยิงเลยเว้ยเฮ้ย พลังมันยังไม่ถึงฮะ เนี่ยฮะไทยอีกสี่สิบหกวันฮะเจอ ยู เอ อี ฮะ นี่อยู่ที่หนึ่งด้วย เข้ารอบไปแล้วฮะ ดาวซันโวก็โอ้ไม่ใช่วะบางตาลามี่ฮะแล้วก็สุพนัทเหมือนตานะ finishing สิบเก้า เอาดิ shooting สิบเก้า Team of Week โอ้ยเร็ววิ่งสิบห้าเลยผมไม่ได้ไปยุ่งกับพลังไส้ในมันนะครับเพราะว่า แค่นี้มันก็เก่งอยู่แล้วแหละ เฮ้ย เพย์ออฟเหรอ แป๊บนึงนะ โอ้ใช่ฮะ เพย์ออฟ semi-final ฮะ ถ้าเราชนะสองแมตช์ติดเราจะได้เลื่อนชั้นฮะ ก็คือไอ้ทีมเนี่ยอะไรเนี่ย เยวิลเนี่ย ขึ้นไปละ ก็เหลืออีก อีกทีมหนึ่งฮะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรฮะ พลาดไม่ได้นะครับไม่มี resave ก็ถ้าแพ้ก็ตกรอบ เล่นใหม่ฤดูกาลหน้าเลย แต่ฤดูกาลหน้าก็ไม่รอดหรอกมันเก่งขึ้นนะเอาบุกฮะ มาแล้วฮะหนึ่งศูนย์ฮะโฮมส์ Wonderkid นะ ตำแหน่งไหนวะเนี่ยสามเจ็ดเหรอ ผมไม่ได้ดูด้วยเอาใครลงบ้างใครลงก็เหมือนกันฮะ พลังมันก็เท่าๆกัน สองศูนย์ไป อันนี้ฮะเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศฮะ เพย์ออฟสองแมตช์นะถ้าชนะก็ได้ไป เล่นอีกแมตช์หนึ่งฮะ เราเล่นอย่างนี้ โอ้ ไป ตอนกลางฤดูกาลฮะ เอต้นฤดูกาลเนี่ยผมใช้แผนหนึ่งแม่งแพ้รัวๆเลยมันไม่ได้มีโอกาสลุ้นแชมป์เลย เอาละฮะโดนไหมอุ้ยประตูเซฟว่ะฟอสเตอร์ ห้าสิบสี่แล้วฮะลุ้นอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะมาชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะครับ มัน ฟุตบอลนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะจะบุกอยู่ฮะ อุ้ยไม่เข้าอ่ะสมิธ ชื่อแม่งอ่านยากหน่อยผมเปลี่ยนชื่อให้แม่ง <laughs> เอาฮะได้บุกอยู่ฮะ สองศูนย์นะฮะโอเค มักข่าย พยายามไม่ให้นักเตะโดนใบเหลืองนะมันติดถ้าติดก็รอบชิงลงไม่ได้ เหมือนมันติดโทษใบเหลืองอยู่สามคนเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆเอาละฮะผ่านไปแล้วฮะรอบรองชนะเลิศฮะเราไปเจอกันรอบชิงฮะถ้าชนะเลื่อนชั้น ถ้าแพ้อยู่ที่เดิม โอบิกะอ๋อเริ่มน้ำเงินหมดแล้วพลังไงมาจาก เออสีเหลืองอะ แล้วเส้นก็เริ่มมาแล้วฮะเนี่ยเห็นไหมเส้นพอเส้นมันเริ่มเยอะเนี่ยมันจะเล่นเข้าขากันมากแม่งคือบางทีมันจะเก่งเลยอะ โอ้โหตัวนี้ผมเพิ่งเอาลงว่ะ ลงห้าเอง แต่แม่งเก่ง ไฟแนนซ์แม่งแดง มาฮะ เจออะไรวะเนี่ย เอิร์สบอลโบโล เอิร์สบอลโบโลช โบลัช เบอร์ลัฟ อะไรวะ มา อันนี้ต้องเต็มร้อยหน่อย ไปฮะ ชนะ เลื่อนชั้น แพ้ อยู่ที่เดิม ไม่มีตกชั้นแล้วนะฮะ หรือว่าจะมีตกวะ อาจจะลองไปตกไหม <laughs> มีโดนไล่ออกนะครับ หาว่าไป เอาฮะ ได้บุกฮะ สมิธ ออก ชนะนะ อย่าอยู่ที่เดิมนะครับ อืม โอเค คุกฮะ โอ้โห กองหน้า target forward ฮะ แม่งยิงไกลนอกกรอบฮะ เข้าเฉย เอาบุกอยู่ สักสองศูนย์ป้า เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย เอาละฮะ ได้บุกอยู่นะ เอ้ย โดนบุกว่ะ เรียบร้อย อู้ยังไม่เข้า โชคดีไป เอา สองศูนย์เลยฮะ มักคายฮะ ปีกขวา โอ้โห เอาละฮะ นำสองศูนย์แล้วฮะ โอกาสเลื่อนชั้นมีสูงมากนะตอนนี้ ถ้าไม่เล่นอะไรแปลกๆนะ สามศูนย์ไปเลย โอเค โอเค เฮ้ย เพื่อนๆในทีมหัวเขียวหมดเลยวะ ตอนนี้มันยังแบ่งเหนือกับใต้อยู่นะ โอ้ฮะ สามศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ จบละ เหนือกับใต้อยู่ ถ้าเราเลื่อนชั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นวานารามาลีกปกตินะฮะ รวมเหนือกับใต้อะ ประมาณนั้นน่ะ ยังไม่หนึ่งสองสามนะ ยังนอกลีกเหนือใต้อยู่ฮะ เหมือนเขาเรียกซันเดย์ลีกไหม ถ้าผม เอ่อ จำไม่ผิดนะฮะ เอ้า สี่ศูนย์แล้ว เรียบร้อยไป โอ้แม่งยิงห้าหกศูนย์เลยนี่ฮา เฮ้ย ประตูแม่งเหนียวเกินไปปะวะ ฟอสเตอร์ เอาละฮะ มาอีกแล้วฮะ บาร์เอฟซีฮะ บาร์เอฟซี คุกยิงอีกแล้วฮะ ลูกที่สิบแปดของฤดูกาล เอาวะ เอาวะ อันนี้เป็นฤดูกาลแรกอยู่เลยนะฮะ เนี่ยวันที่มุมขวาล่างฮะ วันอาทิตย์ที่ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ โอ้ยังไม่โดนยิงเลยเว้ย นัดเลื่อนชั้นนะ ทำไมมันชนะขาดจังวะ <laughs> โอเคฮะ จบเกมฮะ ก็ชนะไปห้าประตูต่อศูนย์นะ สามารถเลื่อนชั้นได้ นี่ไงฮะ โอ้โห บาร์ซิตี้ วินอินวานาลามา เซาฮะ โปรโมทฮะ นี่เลื่อนชั้น เลื่อนชั้น เลื่อนชั้น สุดยอดฮะ โอเคฮะ ได้เลื่อนชั้นแล้วครับ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันฮะ ไปอีกลีกหนึ่งว่า จะไปรอดหรือเปล่าฮะ ติดตามคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ